我们一起来学习中文。 Let's LearnChinese together.
起床这个叫起床起床ตื่นนอน起床起床该起床了该起床了ควรตื่นนอนแล้ว ควรตื่นนอนแล้ว该起床ตื่นนอน แล้ว了该起床了该起床了ควรตื่นนอนแล้ว หรือว่าแปลว่า ควรตื่นนอนได้แล้ว该起床了困困困ง่วงนอน <coughs> 困ง่วงนอน我还困着呢我还困着呢我还困着呢ผมยังง่วง นอนเลย我แปลว่าผม หาย <coughs> แปลว่ายังครับ 困ง่วง <coughs> ขอโทษนะครับ我还困着呢我还困着呢我还困着呢ผมยังง่วงนอน เลย困困ง่วงนอนเหมือนเดิมครับ困困ง่วง我困了我困了ผม ง่วงแล้ว我困了我困了ผมง่วงแล้ว睡着睡着睡着นอนหลับ睡着ตัวนี้ จะมีสองเสียง คือเจ้า กับเจอ ตัวนี้ อยู่ในนี้อ่านเป็นว่า睡着睡着睡แปลว่านอน睡着นอนหลับ <coughs> 你睡着了吗？你睡着了吗？คุณนอนหลับแล้วยัง แปลตามตัวเลยครับ คุณนอนหลับ คุณนอนหลับ แล้วยัง คุณ ตัวเนี้ย คุณ นอน หลับแล้ว ยัง หรือว่า แล้วไหม ก็ได้ครับ คุณนอนหลับ แล้วยัง 你睡着了吗？你睡着了吗？ อยู่ในนี้อ่านว่า着你睡着了吗？ไม่ใช่你睡着了吗？ไม่ใช่ครับ อยู่ในนี้อ่านเป็น你睡着了吗？คุณนอนหลับหรือยัง หรือว่าคุณนอนหลับแล้วยัง你睡着了吗？你睡着了吗？继续，睡觉，睡觉，睡觉， นอน นอน 睡觉 ตัวนี้จะมีสองเสียง คือ 睡觉 ตัวด้านหลัง จะมีสองเสียง เสียงหนึ่งคือ觉觉觉得อันนั้นคือรู้สึก อันนั้นจะอีกความหมายหนึ่ง แต่ตัวนี้จะอ่านเป็นเจ้า เจ้า睡觉睡觉睡觉นอน ตัวเมื่อกี้ จะแปลว่า นอนหลับสนิทประมาณนี้睡着อันนี้คือ睡觉คือนอนหลับ ครับ <coughs> 我还想睡觉我还想睡觉我还想睡觉ผมยัง ต้องการ หลับ นอนหลับ ผมยังต้องการนอน ก็แปลได้ครับ我还想睡觉我还想睡觉ผมยังต้องการ นอนหลับ แปลตามตัวเลยครับ我还想睡觉เหมือน English I still want to sleep I still still ที่แปลว่าหาย want แปลว่าเสียง 我还想睡觉我还想睡觉好继续睡得很深睡得很深睡得很深นอนหลับสนิทหลับลึก睡得很深睡得很深很深หลังสุดเนาะ很深แปลว่า ลึกมาก深แปลว่าลึก很深ลึกมาก นอนหลับ ลึกมาก睡得很深继续ต่อไป睡得很浅睡得很浅睡得很浅นอนหลับ ไม่ลึก คือ แปลว่าตื้นใช่ไหม ประมาณนั้นภาษาไทย นอนหลับ ไม่ลึก ประมาณนั้นครับ睡得很浅睡得很浅睡得很浅นอนหลับไม่สนิทความหมายแปลว่างั้นครับ 继续早起早起早起ตื่นเช้า早起早แปลว่าเช้า หรือว่าสวัสดีตอนเช้าก็ได้ครับ早早起ตื่นเช้าฉี่แปลว่าลุกขึ้น ฉี่ตัวเนี้ยด้านหลังสุด ฉี่แปลว่าลุก แปลว่าตื่นเช้า早起早起早起继续晚睡晚睡นอนหลับดึก นอนดึก晚睡晚晚คือดึก睡คือหลับ หลับดึก晚睡晚睡晚睡คลิปนี้ได้ความรู้ไม่มากก็น้อย เป็นยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ แชร์ให้เพื่อนเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับผม 再见 สวัสดีครับ。